บสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย สนี่เห็ดยังเอ้ย
สบายดีป่าลุง
โดยนี่คือเจ้าของซ่องเด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สนี่กำลังดังไฟ
อันนี้เฮาสิมาดังไพ่หนึ่งเขาพี่น้องเอ้ยค่ำเลย
ซอยกันพี่น้องเอ้ย
แม่น้องแก้มบุ้มเพิ่นก็ขึ้นมา เพิ่นสิเมื่ออะไรเพิ่นขึ้นมาซอยเวียกเฮาก่อนสิเมื่อ
สิกินแล้วสิเมื่อก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยถ้วยบวงเต็มเลยอยู่ทางนี้พี่น้อง
แม่ต้อง พี่น้องกินแล้วก็บ่ได้ให้เมื่อนะ ให้ล้างถ้วยก่อนจังเมื่อ
ต้องซอยกันก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น ซอยเวียกกันก่อนจากเมื่อแม่น้องแก้มบุ้ม
แม่นแล้วจ้า
ใส่งานกันแป๊บนึง ใส่งานกับพี่น้องเลย แป๊บหนึ่งบ่ได้ใส่เครื่องเนาะ
เฮาก็สิมาล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ย
มามา แม่นมาสิมาเฮ็ด
ซอย กันเฮ็ดนี่แหละ
ซอยกัน
กับเอื้อยสนีพี่น้อง น้องเก็มบุมเฮ็ดหยังแหละหาฮือ
ไว้
พี่น้องเอ้ยเต็มเบิดพี่น้องกินแล้วภาสิเมื่อก็บ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย มากินขู่มื้อภาสิกินแล้วสิแสวเมื่อบ่ได้ได้เนาะ ต้องซอยกันแหละ เบิ่งเด้อแม่สิเปิดน้ำเด้อ
พ่อเราเราเราเมื่อหน้าแล้ว เมื่อไร บุ้มลงไปเอาถ่านให้ป้าหน่อยลูก ด้วยลักษณะสวยเพราะนั่งสวยกันละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พักกันแย่งถิ่มน้อยเนาะ
แมน
ออกลูกหลานจะปอกก่อน พี่นั่งมาอยู่ทางนี้ เบิ้งได้น้ำก่อน
แม่สิเป็นคนไล่ดิ แม่เป็นคนไล่เด้อ
แม่นจ้า ซอยกันก่อนพี่น้องไว้จังสิไม่ยากเนาะผ่านกระยามันดอกขี่รถแป๊บเดียวหั่นแหละ
แม่เป็น แม่เป็นยักษ์เด้อ
โอ้ยจ้า คนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
ใช้สไลด์อย่างนี้
น้องน้องแก้มบุ้มมันก็ร่างสวยเป็นนะพี่น้องเอ้ยจะฟ้องซอง
เป็น ของส่องเป็นคือกัน พอแม่อยู่เพื่อนแม่ก็ใส่ให้ล่างเนาะ
แม่อันนี้เพิ่นมาอยู่พี่
ซ้ำ ไม่ใช่จะทำสิ
เป็นคนไล่เด้ออะ นะ
เป็นน้ำใช้อันนี้ปลาลุงสิไล ไล่ถั่วใส่หนีเนาะปลาลุง
ไม่อยากจืดล้ำพี่น้องอยู่ตารางพูน
แม่จับด้วยนะ
อีหลาก่อนค่ำพอวะจังอย่าง ต้องเพลงพี่น้องอารมณ์ดีถูกเวลาเลย รับลูกสาวเป็นคนไล่พี่น้อง แม่เป็นคนล่างซอยกันพี่น้องเอ้ย
ไปหน้าแม่
ลูกแก้มบุ๋มลูกกิกกี้มีแต่คนขยัน
ไปหน้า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 
ในแนวแม่เลยจ้า
อืมอ่ะไล่ลูกหลานไล่ซองน้ำเด้อเด้อไล่จากน้ำนี้ไปน้ำนั่นเด้อ
เออ
เออ
อืมเบิ่งแม่เสียพระโตกล่างให้ก่อนทีละกงใส่
นี่ปลาลุงใส่ถึงแล้ว นี่พ่อปลาลุง
อย่าพาอย่าพาป้องเสียพระโตกนะลูก
ปงสับปะโตพุลูก
เฮ้ยนาย มาพัดตก
เอาลูกหลาอืม
เนี่ยถือ ตั้งได้นี่นะ
อย่าพาอย่าพา
ป้าพี่น้องเอ้ยแม่กับลูกเขาเนี่ยบุกจนค่ำจนมืดอะไร
ต้องไปในเมืองเนาะ
ป้าลูกก็คือขยันแท้น้องอันน้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นตาแพงนะพี่น้องบ่เนี่ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่
อืมซอยกันพี่น้อง
อีกโอ้ย
เอาลูกเอา
แบบนี้แหละปะลุงจังหักจังแพงน่ะ
จะเอาใส่พระโตกันได้แม่
ต้องซอยกัน
อ่ะล่างลูกหลานล่าง
ใส่พระโตกันเด้อ
พระตกยังบ่ได้ไล่ต้องไว้หาก่อน
เออป้าโตยังไม่ได้ไล่เลยลูกหลาจะสิเอาหยังมาใส่เจ้า
ต้องวันก่อน
ป้าอะเนย
ยังมาเลย
เสียงมาก่อนเลยค่ะน่ากลัวมากนางอ่ะ
โพดโพเลยเหรอ
โพดโพบางในว่าเอื้อขึ้นมามันขึ้นขั้นไดบ่ค่ะ
เอาถ่ายด้วยเหรอ
ขึ้นขั้นไดขึ้นมาอีกพี่น้องเลย
มาสบายดีป่ะลูกนะลูก
น้อง
ไปเลย ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาอีหลีนะค่ะ อ่ะล่างลูกหลาล่างเอาโคกนะล่างล่างซองน้ำเด้อลูกเด้อ เออนั่งนั่นก็นั่งนั่น
กระสอบแน่
ป้าน้องเนยสบายดีป้าลุงหรือยังลูกก้มหัวลงอื
โอ้ยก็มัวลงลูกหลา
มซอยป้าคือกันอันนี้ก็ได้
ไอ้หลาคนเข้าไปไหว้เพื่อนไพ่ลูกคนเข้าไปใน ซอยกันลูกหลา
อุ้ยคนหน้าปกผมเด้อไปเดินว่า
เฮ้ยสมาชิก
ทำมาสิพี่น้องเอ้ยเอาลูกบุ้มเอาเอาไป
สมาชิก
คนขาลูกหลา
หามาหนึ่งคนเอาคนละ
เอาเลยอ่ะคนลูกขาลูก
เข้าไป คนเข้าไปพี่น้อย
อุ้ยน้ำพ่งสิลูกข่อย
เอาคนเข้าไปละคนเข้าไป
คนเข้าไปลูกหลา หกใหญ่บ่ต้องค้นดอกหกนะแม่สิค้นเอง
คนคนคน
อืมซอยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้ละมือป้า <laughs> น้องอาเนยคือเห็ดคักแท้เนาะ โอ้ยมันสิเท่าน้อยเอาออกแม่
อย่าเฮ็ดได้เอาออกลูกละอุ้ยอุ้ยย่านเด้ย่านมันติดโหนี่อุ้ย
อย่าไปวิดน้ำมันใส่น้องได้
เดี๋ยววิใส่เด้อน้ำมันยังอ่ะเด้อ
เพิ่นล่างเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่เสียยังแม่ บอกแล้วนี่นี่พักละมงอยู่นี่ มาห่ออยู่ก็ได้ไหม เนี่ยพักละมงนี่นะ เอาไปเบิดนะ ทงพักละมงกับแกงแซ่บพี่กัน
ผักลำบงได้แห่งแซ่บเนาะ
ป้าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มนี่บุก
ร้านก็มาบุกเอาร้าน
บุกซอยห้าวพวก
ร้านก็ซอยกันเอาร้านเอ้า
สมาชิกพี่น้องเอ้ยจักสิแล้วเมื่อใดเฮาก็บ่เข้าใจ สงสัยมื้อนี้สิบ่แล้วพี่น้องเอ้ยล้างเขาล้างออกซ้ำกันเลย
ไปเรียนดาวไปเรียนแบบนี้คนเฉยเลย
โอ้อะอะ
เฉยเฉยเลย
อะ อะสมาชิกคนใหม่ สมาชิกคนใหม่แล้วนี่
สมาชิกก็มาแล้วจ้า
อ่าน้องแก้มบุ๋มก็เก่งเนาะ <coughs> มีแต่คนเก่งๆ น้องเฮาก็สิถ่ายบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าแจ่มใสบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง
เอาลูกหลานมาพอแหละ
ข้าวก็เขียวกุ้มเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ตะเวนก็ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง
อ่าบ่หนู
ใกล้แสงค่ำๆใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง ข้างผู้แม่ใหญ่จื้นพี่น้อง ยามแมลงแดดแดดอันกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย แสง
ผ่านนะ
ตอนนี้เรากำลังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง นึ่งข้าวหม้อข้าวไว้นำ
มันมีตัวเดียวเลยไหมสนสน
ตัวนั้นให้แม่น้องเกมบุ๋มก่อน
ป้าพี่น้องบ่าวต่ายบ่าวต่ายกำลังสิเมื่อ
อ้าวโธ่ นักเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุงหน่อยจ้าทักทายหน่อย
โอ้สบายดีพี่น้อง
เออ
เฮาก็ลงกล้องเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ลายกล่องลายโผเนาะ
กำลังอองทงพี่น้องเอ้ยเครื่อง โอ้ยเนาะ ค่ำแล้วเมื่อเผื่อชัวฮอดในค่ำได้นี่
เออมืด
คำเติบ
เมื่อเลยนี่เจ็ดโมงแปดโมงเลยนี่
ประมาณนั้น
แต่ก็สิบ่คำ
เนาะ
บ่ย่านแล้วเนาะ
ขนาดนั้น ไปแม่น้องแกมบุ๋มเมื่อไป
เจ็ดแปดโมงโดยโดยสิเมื่อคือกันแหละปะ
ไปไปไปเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย
เดินทางเลยไปเลย
ได้นี่กินได้เลยบอก
หนูเนยอยู่เทิงปุ่นหนูเนยนี่
เมา
ฮ่าแม่ยายจื้นถาไทยของหน่อยจ้า
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แม่ยายจื้นกับบริยังดอกแม่ยายจื้นเกี่ยวหมา
ปากแดงเฮ้ยของผากเต็งคือกินกว่าปววะ
พี่น้อยใจแม่
ตัว
แต่ไม่ใช่
เออ กินเลย <laughs> ป้าเฮาก็ได้ พี่น้อง วันนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อต่อไปพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ป้าเสียงรถบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วพี่น้อง เมื่อแล้วเมื่อแล้ว อืมน้องแก้มบุ๋ม
ว่าสิบ่เมื่อค่ำยังเมื่อค่ำคือเก่า
เมื่อค่ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ต่างคนต่างไป
คือหมักแกงอ่ะ
<laughs> สันนี้ กินหมักแตงขำข้ามเฮยขำไปแล้วเฮยไปบ่
อืมมา
ออกน้องเคียนนะ
ไป
ไป